สรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางอัชราจันทร์สว่าง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนกลาง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางอัชราจันทร์สว่าง อายุ 47 ปี อายุราชการ 22 ปี 1 เดือน ปัจจุบันเป็นข้าราชการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแสนกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่ที่บ้านแสนกลางหมู่ที่ 1 ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 213 คน แบ่งเป็นชาย 83 คน และหญิง 70 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน ชาย 6 คน และหญิง 10 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง
1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม BSK Model เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการบริหารหลักสูตร มีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรและนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผล การใช้หลักสูตรมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีการติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป สรุปข้อมูลการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ 100% ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร BSK Model พัฒนาครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารงานเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ปลูกฝังสั่งสอนพัฒนา พึ่งพากันและกัน มุ่งสร้างสรรค์งานองค์กร BSK Model เพื่อพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านแสนกลาง 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารงานทั่วไป 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ บริหารงานด้วยนวัตกรรม BSK Model มีระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นระบบบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึง และนำมาใช้ได้ทันเวลา ด้วยการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ การใช้นวัตกรรม BSK Model เพื่อการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนา ปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม BSK Model สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ บริหารงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรม BSK Model อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย 1. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ผู้ปกครองนักเรียน 3. องค์การบริหารส่วนตำบล 4. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการอบรม พัฒนาตนเองจากหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งการอบรมออนไลน์ต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพในการจัดการศึกษา 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารงานเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ปลูกฝังสั่งสอนพัฒนา พึ่งพากันและกัน มุ่งสร้างสรรค์งานองค์กร BSK Model เพื่อพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านแสนกลาง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับ ดังนี้ 1. นางสาวพัชรีพรทองสะอาด รางวัลครูผู้สอนดีเด่น 2. นางสุทธิตายวนพันธ์ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น 3. นายสุชิตนึกสม รางวัลชนะเลิศ ดีเยี่ยม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4. นางสุทธิตายวนพันธ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ดีเยี่ยม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 5. นางสาวพัชรีพรทองสะอาด รางวัลที่ 3 ระดับดีเยี่ยม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 6. นายธนกฤษพิสดาร รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 7. นางสาวจุฑามาสลาเลิศ รางวัลดีเยี่ยม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 ด้านผู้เรียนได้รับรางวัลเกียรติคุณ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ดังนี้ค่ะ 1. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง การประกวดแปรรูปอาหาร ชั้นม.1 ถึงม.3 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน 3 มิติ ชั้นม.1 ถึงม.3 3. รางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ชั้นป.1 ถึงป.3 4. รางวัลเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ชั้นป.1 ถึงป.3 5. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ชั้นม.1 ถึงม.3 6. รางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ชั้นม.1 ถึงม.3 7. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันแสดงตลก ชั้นป.1 ถึงม.3 8. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภท หญิง ป.1 ถึงป.6 9. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ชั้นป.4 ถึงป.6 10. รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ชั้นป.1 ถึงป.3 ค่ะ